ส่งเสริมภูมิคุ้มกัน และก็ช่วยให้กระดูกแข็งแรงด้วยผักชนิดนี้นะคะ หลายคนน่ะมักจะเขี่ยผักชนิดนี้ทิ้ง พี่ปลาบอกมันน่าเสียดายมากเลย เพราะผักชนิดนี้โอ้โห ถ้าใครรู้ประโยชน์แล้วจะไม่เชื่อเลย แถมนะ อยากจะบอกให้เลยหาง่ายใกล้ตัวด้วยค่ะ ผักชนิดนี้คืออะไรตามพี่ปลามาเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ โอ้โห หลายคนนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยยุคใหม่เนี่ยบางทีเขี่ยต้นหอมทิ้งค่ะ รู้ไหมคะว่าต้นหอมอ่ะเป็นผักเคียงจานสีเขียวสดใส ที่มีกลิ่นฉุน แล้วเรามักใช้โรยหน้าคู่กับอาหารหลายเมนูในชีวิตประจำวัน เพื่อตัดรสแก้เลี่ยน และก็เพิ่มสีสันให้อาหารดูน่ากิน นอกจากนี้ต้นหอมยังมีสารที่ให้ประโยชน์แก่สุขภาพอีกด้วย โอ้โห ตอนนี้รู้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปราจะบอกรายละเอียดและอย่าเขี่ยต้นหอมทิ้ง ทานนะ จะมีประโยชน์มากโดยเฉพาะเด็กๆอะค่ะ เชื่อไหมคะ เด็กยุคใหม่บางคนนี่เขี่ยต้นหอมเขี่ยผักทุกอย่างทิ้งเลย ทั้งที่เขามีประโยชน์มาก เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาฟังประโยชน์ของต้นหอมกันเลย ตามพี่ปรามาค่ะ ต้นหอมมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรคะ ต้นหอมอุดมด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายดังนี้ ข้อที่ 1 มีวิตามินซีซึ่งมีส่วนช่วยสังเคราะห์คอลลาเจน ช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็ก ช่วยให้กระดูกแข็งแรง 2. พี่ปราบอกเลยนะคะว่าต้นหอม มีแคลเซียมและก็วิตามินเคสูง ช่วยเสริมสร้างความหนาแน่นและก็ความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ทุกวัยด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ต้นหอมมีน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมีกลิ่นเฉพาะช่วยในการทำงานของระบบทางเดินหายใจ กระตุ้นระบบทางเดินหายใจ รักษาการไข้หวัดทั่วไปได้ และทำให้อาหารมีกลิ่นน่ารับประทาน ข้อ 4 มีธาตุเหล็กและฟอสฟอรัสปริมาณสูง ช่วยป้องกันการเกิดโรคโลหิตจาง ข้อ 5 ต้นหอมนะ พี่ปลาบอกเลยว่า เขามีวิตามินเอมากเลยค่ะ ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีสารแคโรทีนอยด์ เช่นพวกลูทีน ซีแซนทีน ช่วยในการมองเห็น ปกป้องดวงตาจากการอักเสบ และช่วยชะลอการเกิดจอประสาทตาเสื่อม ข้อ 6 มีกรดฟอลิกค่ะ ที่อยู่ในกลุ่มของวิตามินบีรวม มีส่วนช่วยในการสังเคราะห์ DNA และการแบ่งเซลล์ เหมาะสำหรับหญิงตั้งครรภ์ ป้องกันการบกพร่องของระบบประสาทในทารกแรกเกิด ยิ่งไปกว่านั้นพี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่า ต้นหอมช่วยให้การไหลเวียนของเลือด และก็สิ่งต่างๆดีขึ้น ก็เพิ่มน้ำนมในหญิงหลังคลอดได้ดีเลยนะคะ ข้อที่ 7 ต้นหอมมีไฟโตนิวเทรียนค่ะ โอ้แล้วเกี่ยวอะไรล่ะคะพี่ปลาเกี่ยวค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น เบต้าแคโรทีน ต้านการเกิดโรคมะเร็ง ฟลาโวนอยด์ช่วยส่งเสริมการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด ช่วยป้องกันความเสียหายของ DNA และเนื้อเยื่อรอบเซลล์ ทั้งนี้ยังมีวิตามินซีช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ บอกเลยนะคะ มีการศึกษานี้ก็ค้นพบเลยว่า ต้นหอมมีสารอะลิซิน ซึ่งเป็นสารเดียวกับที่พบในกระเทียมเลยนะคะ กระเทียมก็มีประโยชน์มากมาย มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไขมันเลวในเส้นเลือด ซึ่งกลไกการทำงานคล้ายกับยาสเตติน เป็นกลุ่มยาลดไขมันในเลือดนะคะ ซึ่งช่วยยับยั้งเอนไซม์ตับที่ทำหน้าที่สังเคราะห์คอเลสเตอรอลเนี่ยออกมา ข้อ 8 พี่ปลาบอกเลยว่ารสร้อนของต้นหอม ช่วยทำให้การทำงานของลำไส้ดีขึ้น ช่วยในการขับลม แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ มีกากใยอาหารสูง ช่วยแก้อาการท้องผูกได้ด้วย เห็นไหมคะ แค่เราได้ฟังเบื้องต้นเรายังบอกโอ้โหต้นหอมมีประโยชน์มากมาย พี่ปลามีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะ สมัยเด็กๆเนี่ยหลายคนจะเขี่ยต้นหอมทิ้ง คุณแม่เขาก็จะแนะนำเสมอเลยมาว่าต้องกินนะ อาหารพวกนี้มีประโยชน์ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกค่ะ เราก็รู้สึกว่าโอ้โหกลิ่นมันแรงแล้วบางทีมันเผ็ด ถึงตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าต้นหอมมีประโยชน์มากมายเลยเชื่อไหมคะ บางครั้งการเจ็บป่วยเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราเนี่ย ไม่ทานนู่นไม่ทานนั่นไม่ทานนี่ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้ดูนะคะ ดูเลยว่าแต่ละอย่างมีประโยชน์อย่างไร แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลย ต้นหอมพอรู้สรรพคุณของเขาแล้วไม่อยากเขี่ยทิ้งค่ะ อยากกินเลยอร่อยด้วย มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ พี่ปลาคะหนูสงสัยมานานแล้วว่าต้นหอมกับกุยช่ายดอกไม้กวาดนะคะเป็นต้นเดียวกันหรือไม่คะ เชื่อไหมคะ ความเชื่อหรือคำถามเนี้ยคนส่วนใหญ่มักคิดว่ากุยช่ายคือต้นเดียวกับต้นหอม ความจริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะ เขาจะเป็นพืชวงเดียวกันแต่ละคนละชนิด ลักษณะของใบกุยช่ายจะแบนกว่า มีสารสำคัญที่ชื่อว่าอะลิซินเหมือนกัน มีธาตุเหล็ก วิตามินเอ แคลเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสสูง ช่วยรักษาอาการหวัด เพิ่มน้ำนม ลดความดันโลหิต บำรุงกระดูก ประโยชน์ก็ไม่ต่างจากต้นหอม สามารถรับประทานทดแทนกันได้นะคะ ถึงคราวนี้ต้นหอมไทยกับต้นหอมญี่ปุ่นต่างกันไหมล่ะคะพี่ปลา ต้นหอมญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าเนกิค่ะ จัดเป็นพืชตระกูลเดียวกับต้นหอมไทย แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่า รสชาติจะหวานแล้วก็กลิ่นหอม กลิ่นอะเรียกว่าไม่ฉุนเท่ากับของคนไทยเลยนะคะ ส่วนใหญ่ใช้เป็นผักโรยหน้าในซุปและก็อาหารต่างๆ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยสามารถปลูกเองได้เกือบทุกพื้นที่ ส่วนเรื่องของประโยชน์นั้นช่วยป้องกันโรคหัวใจตีบ ช่วยลดไขมันในเลือด อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายเหมือนกันค่ะ พี่ปลาคะหนูสงสัยมากเลย หลักการบริโภคต้นหอมอย่างถูกต้องและปลอดภัยเนี่ยทำอย่างไร เคยมีคนถามคำถามนะคะ ถามพี่ปลาเนี่ยเรื่องคำถามนี้หลายครั้ง วันนี้พี่ปลาเลยรวบรวมนะคะ มาทำเป็นคลิปแล้วก็ตอบมาฟังกันเลยค่ะ เราจะรับประทานต้นหอมอย่างไรให้ปลอดภัย มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ก่อนรับประทานต้นหอมควรล้างกาบใบและโคนของต้นหอมให้สะอาด โดยการฉีกแยกล้างและใบ แช่ในน้ำต้มสายชู อัตราส่วนนะพี่ปลาบอกเลยใช้2ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำสะอาด1ลิตรประมาณ 15 นาทีแล้วก็ล้างออก เพราะส่วนใหญ่ผักที่มีกาบใบอย่างต้นหอมกะหล่ำปีหรือผักกาด มักจะมีพวกเศษดินเศษปุ๋ยแล้วก็สารเคมีจากยาฆ่าแมลงสะสมอยู่มาก การรับประทานให้ได้ประโยชน์มากที่สุดต้องรับประทานตั้งแต่ส่วนสีขาวโคนต้นถึงใบสีเขียวอ่อนเลยนะคะ จะมีสารสำคัญอยู่มากกว่าส่วนอื่น เคล็ดลับที่ช่วยให้รับประทานต้นหอมได้ง่ายขึ้นก็คือนำต้นหอมแช่ในน้ำต้มสายชูไว้ก่อน จะช่วยให้ความเผ็ดร้อนหายไป แล้วก็มีรสหวานมากขึ้น เห็นไหมดีไหมคะ เราใช้เคล็ดลับนี้เลย หลายคนก็เลยบอกว่า เขาจะเวลาก่อนรับประทานต้นหอม ก็จะไปแช่ในน้ำส้มสายชู เราจะเห็นหลายร้านเลยใช่ไหมคะ ที่ขายข้าวหมูแดงเขาก็จะทำแบบนี้ แล้วก็แนะนำเลยนะคะ ให้รับประทานสดจะดีกว่า แบบปรุงสุกแล้ว เพราะวิตามินซีน้ำมันหอมระเหย และสารออกฤทธิ์ต่างๆ ยังไม่ถูกทำลายจากความร้อน คราวนี้มาดูเลยค่ะ ข้อควรระวังในการรับประทานต้นหอม ระวังผู้ป่วยที่รับประทานยากลุ่มวาฟาริน ยาป้องกันการอุดตันของเลือด เนื่องจากต้นหอมมีวิตามินเคปริมาณมาก อาจส่งเสริมการทำงานของยาดังกล่าว ทำให้เลือดเป็นก้อน อาจเกิดการอุดตันในเส้นเลือดได้ และควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ หรือว่าเหมาะสม เพราะต้นหอมมีรสร้อน อาจจะทำให้มีอาการเสียดท้องหรือแสบร้อนกลางหน้าอกในบางรายได้นะคะ อันนี้เลยสำคัญมากๆ ถึงตอนนี้เห็นประโยชน์ของต้นหอมแล้ว เราคงไม่เขี่ยทิ้งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทานต้นหอมอย่าเขี่ยทิ้งโดยเฉพาะเด็กๆอะค่ะ เพราะมีประโยชน์ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามีอะไรเรามาปรึกษามาแลกเปลี่ยนกันแชร์ประสบการณ์กัน แล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น สุขภาพสำคัญมากค่ารักษาพยาบาลก็แพงมากนะคะ มาดูแลสุขภาพกันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปีอย่าลืมนะคะ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
กดกระดิ่งช่อง
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ